นะครับ
สวัสดีครับผมล้านวิวนาวีอันดามันครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
เดือนเต็มๆครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
นาวีอันดามันครับ
อยู่ที่เดิมเลยแล้วมีใครไปช่วยเป็นคู่เป้าสอนเรามั่ง
ภูเก็ตครับ ใช่ พี่ในค่ายครับเด็กพี่ชาย
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
22ครับ
สูงเท่าไหร่
165ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
53ครับ52 53ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เตะขวาเข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอเจ้าเสือใหญ่
ใช่
เคยต่อยเขาไหม
ไม่เลย
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ใช่ ใช่ครับ
เขามวยสไตล์อะไรอ่ะ
เตะขาได้มาครับ
วันนี้ไปเจอเขาเนาะ
ครับ
วางเกมวางแผนให้ดี
เรื่อยๆครับ
ตามสไตล์เรามีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอุ้ยเข้าไปทีเนาะล่าสุดต่อยไว้ที่
ใช่ ใช่ครับ ที่กองทัพอากาศครับ
วันนั้นต่อยกับ
พลิกแพ้เหนือพยัคฆ์ครับ
ออกไปพลิกแพ้เหรอเวทเท่าไหร่วันนั้น
ใช่ เวท105
105วันนี้ต่อย107เนาะพอดีโตขึ้นด้วย
ใช่ ใช่
แล้วเมื่อเช้ามาเป็นน้ำหนักนี้ลดเท่าไหร่
เกินจุดสองครับ
0.2นี่ผ่านเรียบร้อยแล้ว
ผ่านแล้ว
ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
90 99ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
แข็งแรง
วันนี้พ่อมาแจ้งเกิดไหมเนี่ย
พร้อม
เอาชนะนะ
กับ
ไม่พลิกแล้วนะ
ไม่ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
3-4 กิโลได้ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
55 ครั้งครับ
คนจังหวัด
ส่งครับ
เด็กสงขลาเอาฝากเชิญชวนแฟนครับ
ฝากพี่น้องชาวสงขลาช่วยเป็นกำลังใจช่วยเชียร์ด้วยครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะนะเพราะวันนี้ปวดหัวคู่แรกช่องทูเลย
ครับ ใช่ครับ
ขอให้โชคดีก่อนครับ